วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมลดน้ำหนักนะจ๊ะที่มีแบบหลายคนสนใจแล้วก็หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะว่าจะมีตัวเรื่องของ Metabolic Reset อยู่นะคะสำหรับวัย 45 บวกขึ้นไปนะคะเรื่องหลักๆนะคือคอร์สนี้หมอตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะอันนี้เลยนะแก้ปัญหาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพที่วัยนี้เราจะเจอแบบลดน้ำหนักยังไงมันก็ไม่ลงสักทีใน รายละเอียดเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของว่าวิธีการแบบจัดการนะให้ความรู้แน่นอนเราได้ไปเต็มๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะให้ how to ด้วยนะแล้วก็จะมีการสรุปนะเนื้อหาหลายๆส่วนแล้วก็การลำดับนะลำดับการเรียบเรียงความคิดให้พวกเราเอาไปใช้ง่ายนะคะแล้วก็อาจจะลงรายละเอียดที่บางทีมันก็แบบไม่ได้พูดถึงในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะในนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการ ลดน้ำหนักแน่นอนแล้วก็เรื่องของการลดไขมันนะลดไขมันเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของฮอร์โมนเบื้องต้นนะที่แบบหลายคนไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็ยังเข้าใจว่า ฮอร์โมนแบบมันไม่ดีเดี๋ยวแบบกินแล้วหรือใช้แล้วฉีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเป็นเนื้องอกมะเร็งคือมันคนละเรื่องกันนะเอาง่ายๆนะอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแบบนั้นแก้ปัญหาเรื่องของลำไส้นะก็จะโฟกัสไปในเรื่องของแบบว่าสำหรับคนแบบ อายุแบบ45บวกขึ้นไปแบบนี้นะ เรื่องหลักๆนะอยู่ประมาณ6โมดูลนะมีเรื่อง6โมดูลแต่ว่า6โมดูลมีอะไรบ้างใช่ไหมโปรแกรมเนี่ยมันจะใช้แก้เคสจริงอะเนาะในเวลาดูแลเกี่ยวกับคนลดน้ำหนักไม่ลงในวัย45บวกนะ6โมดูลมีอะไรบ้างโมดูลแรกเนี่ยเราจะต้องพูดถึงมาปรับพื้นฐานในเรื่องของความรู้กันนิดนึงนะคะว่าความจริงที่แบบคนวัย45เนี่ยก็คือเราเฉพาะเจาะจงไปนะสำหรับคนกลุ่มนี้นะว่าในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคนที่อายุ45ขึ้นไปควรที่จะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างแน่นอนว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับคนอายุ30แน่นอนนะจ๊ะมันจะมีหลายๆอย่างที่มันมีรายละเอียดเนาะแล้วก็โมดูลที่2เนี่ยนะมันจะพูดถึงในเรื่องของฮอร์โมนที่ทำให้อ้วนโดยไม่รู้ตัวฮอร์โมนเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องเซ็กซ์ฮอร์โมนมีทั้งฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนไทรอยด์อันนี้เป็น basic ในคอร์สเนี้ยถือว่าเป็น Metabolic Reset เนี่ยถือว่าเป็นคอร์สพื้นฐานที่เป็นความรู้จำเป็นนะสำหรับคนอายุ 45 ขึ้นไปทุกคนที่ต้องรู้นะในหมวดหัวข้อฮอร์โมนเนี่ยก็จะปูพื้นฐานให้ว่าเราจะต้องจำเป็นจะต้องรู้อะไรบ้างโมดูลที่3ก็จะเป็นโมดูลที่เกี่ยวกับเรื่องของลำไส้มันมีผลนะแล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้เราอะไป ใส่ใจเรื่องของลำไส้มากขึ้น จะทำให้การลดน้ำหนักของเราอ่ะมันเข้าเป้านะ อันที่ 4 ก็คือแลบเป็นแลบพื้นฐานที่จะต้องตรวจที่สำคัญ เพราะว่าเราจะมอนิเตอร์ร่างกายของเราอ่ะดูจากผลแลบได้ทางหนึ่งด้วย แต่ว่าเราแบบอย่าไปยึดติดว่ามันคือทั้งหมดก็ไม่ใช่ แต่มันก็จะมีแลบสำคัญสำคัญบางตัวที่ต้องดูจริงๆนะคะ อันที่ 5 ก็คือเป็น Diet Protocol หลายๆคนนะที่เคยเรียนในเรื่องของการทำ IF 4-4-12 Low carb good fat กับหมอศรินคือทำต่อนะ คือแบบอันนี้เยี่ยมมากคือทำได้ดีอยู่แล้วนะ แต่ทีเนี้ยก็คือว่าในคอร์สเนี้ยมันจะมีอะไรที่ต่างไปจากที่หมอสอนทั่วๆไปในคอร์สออนไลน์ หรือว่าในไลฟ์อย่างนี้ใช่ไหมก็ในเนี้ยหมอก็จะ revise นะแล้วก็อัปเดตให้ที่ 2 ก็คือว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ต่อยอดลงลึกได้มากขึ้น หลายคนก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำ IF นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแผนที่แบบว่าเอาไปทำได้อย่างเงี้ยนะคะ เป็นแผนจริงที่เราเอาไปทำได้จริงอย่างนี้ ส่วนอันที่ 6 โมดูล6เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของแผน 30 วันที่เราจะทำ Metabolic Reset นะคำว่า Metabolic Reset ก็คือแบบการที่แบบเรา เริ่มโปรแกรมการเผาผลาญของร่างกายเราใหม่ แล้วก็จะมีเรื่องของแผน 30 วันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ how to ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง การกินการนอนจังหวะจะคนอะไรยังไง เวลาที่เราเอาไปใช้ เราก็เอาความรู้ทั้งหมดที่เรียนมาตั้งแต่โมดูล1ถึง5ถูกไหมเอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะกับตัวเรา แล้วก็ส่วนโมดูล6เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างให้ดู แล้วก็คนส่วนใหญ่เอาประมาณว่า 80%น่าก็น่าจะใช้ได้น่าจะเหมาะแหละนะกับคนที่แบบทำตามแผนการวิธีการที่เราเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมอก็จะจัดแผนไว้ให้ 30 วันว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อว่าใครที่แบบไม่มีไอเดียว่าจะเริ่มต้นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะออก kick start จากแผน 30 วันอันนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเวลาเอาไปใช้ โครงสร้างบทเรียนของเรานะ มันก็จะเป็นเรียนจากคลิปวิดีโอหมอจะอัดคลิปไว้ให้ แล้วก็เรียนประมาณบทละ 10-15 นาที เรียนทุกวันวันละบทวันละบทอะไรอย่างเงี้ย แต่จะมีทั้งหมดประมาณ 25 บท อาจจะมีบางวันไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในคอร์สเนี่ยจะมีวันที่1ถึง28 มีนานะ พวกเราเรียนเดือนหน้านะยังไม่ได้เรียนตอนนี้นะ อาจจะมีทั้งหมด 25 บทเรียน แล้วก็จะเรียนด้วยกันไปเรื่อยๆ ในคอร์สทั้งหมดที่เรียนเนี่ยก็จะมี worksheet ให้เอกสารดาวน์โหลดนะ lab checklist ว่าเผื่อว่าใครที่แบบอยากจะไปเจาะแลบอะไรเงี้ยว่าเราจะต้องเจาะแลบตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยนะคะ มี lab checklist ให้ meal plan มีให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ โปรแกรม30วันนะคะว่าแบบมันมีอะไรที่เราควรที่จะเอาไปเริ่มต้นในการลงมือทำนะถ้าเราเรียนจบคอร์สนี้แล้วได้อะไรบ้างหนึ่งก็คือรู้สาเหตุจริงๆว่าแบบอ๋อเราอ้วนเพราะเรื่องนี้หรอเพราะที่แบบหลายคนเนี่ยลดน้ำหนักไม่ได้เพราะเขาไม่รู้จริงๆอ่ะมันเกิดจากเรื่องนี้ไม่ว่าจะก็ทั้ง5โมดูลที่เราคุยกันมาเมื่อกี้ค่ะนะคะอันที่2อ่านผลแลบเลือดของตัวเองเป็นอาจจะแบบไปได้ไปคุยกับเพื่อนหรือว่าหลายคนไป ปรึกษาคุณหมออยู่อย่างเงี้ยนะคะหรือคุยกับเทรนเนอร์อยู่อย่างเงี้ยก็จะได้เอาผลแลบหรือผลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะไปคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ คนอื่นๆได้นักโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะได้แบบถูกทิศถูกทางแล้วก็ ปรับใช้ให้มันถูกต้องกับร่างกายของเราได้มากขึ้นนะแล้วก็สิ่งที่จะได้ก็คือเข้าใจเรื่องของฮอร์โมนของตัวเองเข้าใจเรื่องของลำไส้ของตัวเองมันมีความสำคัญขนาดไหนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วคอร์สเนี้ยมันก็จะแบบไม่ใช่คอร์สลดน้ำหนักทั่วๆไปต้องบอกไว้ก่อนนะ